สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับมหาแดงเศรษฐีนาคราช และทิศอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชแล้วครับท่าน
ครับ สวัสดีครับ ผมทิดอึ่งนำดีเศรษฐีนคราชครับ
ครับวันนี้มหาแดงกับทิศอึ่งจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ตำบลตะลุง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีครับ ไม่ได้พามาเที่ยวเปล่าๆนะครับ พามาชมที่ดิน หนึ่งแปลง
สวยๆด้วยนะ
สวยด้วย
อ่า
เนื้อที่เจ็ดไร่ยี่สิบตารางวานะครับ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่ดินเอาเอาด้านด้าน หน้าที่ดินก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดกับถนนเขาเรียกถนนเลียบคลองชลประทาน เป็นถนนคอนกรีตนะครับท่านผู้ชม
อ่า
เป็นถนนคอนกรีตกว้างรถสวนกันได้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็พอถัดจากถนนเลียบคลองชลประทานก็เป็นคลองชลประทานท่านผู้ชม
อ่า
แต่มันผ่านความแล้งมานะ
ครับ
หญ้าผักบุ้งบ้างหญ้าบ้างมันก็ขึ้นกันเต็มเลย แต่เดี๋ยวตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วน้ำเริ่มปล่อยมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นกับ คลองชลประทานซึ่งมีน้ำเต็มเลยนะครับ
อ่า
พอเลยคลองชลประทานไปท่านผู้ชมเห็นถนนลาดยางไหมอ่า ถนนลาดยางเส้นนี้ก็คือถนน หมายเลขสามหนึ่งเก้าหกท่านผู้ชม
ครับ
เป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับเลี่ยงเมืองคือไป ลพบุรีไปอ่างทองสิงห์บุรีอยุธยาอะไรเนี่ยครับไปได้หมดนะครับ
ไปได้หมด อ่า
เข้าตัวเมืองลพบุรีก็วิ่งตรงไปผ่านแยกโพเก้าต้นไปอะไรไปก็เข้าตัวเมืองลพบุรีแล้วนะครับ
เนี่ยไปตรงนี้นะ ขวามือนี่นะเอาลพบุรีแล้วได้เลยเนาะ
ครับ ได้เลยแต่ท่านจะเลี่ยงตัวเมืองนะครับท่านก็ไปออกทางนู้นนะโรบินสันนู่นน่ะ
อ่า
ไปสระบุรีไปพระพุทธบาทได้สบายเลย
สบายสบาย
มันเป็นเป็นเป็นทางที่ที่เป็นทางลาดยางเป็นถนนหลวงเลยละซึ่งซึ่งใช้กันมานานเนกาเลยแล้วเป็น คือที่ที่เล่าให้ฟังนี่จะบอกว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในที่เจริญนะผู้ชม
ครับ
ติดถนนเลี่ยงเมืองนะครับสายสามหนึ่งเก้าหกนะครับ ลพบุรีอ่างทองสิงห์บุรีอยุธยาอะไรเนี่ยไปได้หมดเลยท่านผู้ชม ไฟฟ้าประปามีนะเพราะว่าใกล้ถนนเมืองเจริญขนาดนี้แล้วอยู่ในอำเภอเมืองเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็น สายไฟหม้อแปลงไฟ ไฟส่องทางละเกะละกะหมดเลยนะครับ
อ่า
สำหรับฝั่งที่ที่ดินอันนี้ตั้งอยู่ตั้งอยู่ที่ริมถนน เลียบคลองชลประทานซึ่งก็เป็นถนนคู่ขนานกับสายสามหนึ่งเก้าหกที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนั่นแหละนะครับ
ครับ
เนื้อที่แปลงนี้นะครับมีเนื้อที่เจ็ดไร่ยี่สิบตารางวาท่านผู้ชม ห่างจาก ตัวเมืองลพบุรีเนี่ยประมาณสิบเอ็ดกิโลนะครับ
อ่าประมาณนั้น
อ่าคือจากนี่ไปแยกโพเก้าต้นห้ากิโลจากโพเก้าต้นไปเข้าไปในตัวเมืองเนี่ยประมาณหกกิโลท่านผู้ชม
อ่า
อ่าก็ คือมันอยู่ในอำเภอเมืองอ่ะมันก็ใกล้หน่อยนะใกล้ที่เจริญนะครับถ้าจะไป
ครับ
ใช้เส้นนี้ไปอยุธยาห้าสิบกิโลท่านผู้ชม
อ๋อ
ห้าสิบกิโลแต่ถ้าจะไปสิงห์บุรีนี่ประมาณสามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ดกิโลประมาณนี้นะครับ เพราะเหตุที่ต้องอ้างอิงอยุธยาสิงห์บุรีเพราะว่าได้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบแล้วว่าถนนที่อยู่ ด้านหน้าผมเนี่ยเป็นถนนสามหนึ่งเก้าหกเนี่ยคือถนนเลี่ยงเมืองระหว่างลพบุรีไปอ่างทองสิงห์บุรีอยุธยานี่ได้นะครับก็เลยอ้างอิงให้เห็นถ้ามาจากกรุงเทพท่านผู้ชม เราก็เหมือนเดิมแหละวัดที่ตึกเซ็นทรัลเวสเกตก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลท่านผู้ชมอ่า
อ่าประมาณนั้น
นะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะด้านหลังผมเนี่ยแปลงด้านหลังผมเนี่ยนะครับหน้ากว้างติดถนนเลียบคลองชลประทานเนี่ยถนนคอนกรีตเนี่ย กว้างหกสิบเมตรท่านผู้ชม
โดยประมาณ
อ่าแล้วด้านที่ติดถนนคอนกรีตเนี่ยคือด้านทิศตะวันตกนะ
อ่า
อ่าทิศตะวันตกปลายที่หนูเลยลึกไปสองร้อยเมตรอันนั้นคือด้านทิศตะวันออกท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมด้านขวามือของผมเนี่ยเขาทำไร่ชะอมแปลงชะอมกันเป็นไร่เลยนะ
อ่า
ชะอมข้าวโพดเนี่ยเป็นไร่เลยอันนี้คือด้านทิศเหนือของที่ดิน
อ่า
นะครับ แล้วก็เนี่ยทางเข้าไปจะเป็นแบบนี้คือ พื้นเนี่ยพื้นนาเนี่ยเป็นพื้นเดิมนะแต่ท่านผู้ชมจะรู้สึกว่าเอ้ยมันต่ำจากถนนเยอะ
อ่า
คือถนนนี่มันเป็นถนนคันคลองชลประทานท่านผู้ชมเขาต้องทำคันให้สูงเพื่อ
ครับ
การกักเก็บน้ำไง
อ่าไม่ให้น้ำไหลออกท่วมบ้าน่เขาเรือนเขา
นะครับ อาใช่ เขาก็เลยทำไว้สูงหน่อยเพราะนั้นแต่ที่ดินเนี่ยมันไม่ได้ต่ำจนเกินไปหรอกมันก็เป็นที่ดินเดิมของ แถวนี้แหละแถวนี้เขาระดับที่ดินเขาขนาดนี้แต่ว่าถนนก็ถมสูงเองนะครับ
อ่า
แล้วก็ร่องน้ำนะครับร่องน้ำเขาฝังท่อมาจากคลองชลประทานนะครับเข้ามาเลย อ่าท่านผู้ชมเห็นไหม
มีท่อประปาด้วยนะ
ประปามีไฟฟ้ามีท่านผู้ชมแปลงนี้อ่าเพราะอยู่ในในอำเภอเมือง ไฟฟ้าผ่านหน้าที่นะท่านผู้ชมเห็นเสาไหมเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ลากสายมาแต่ว่าเสาเนี่ยเขาขยายเขตมาแล้วนะครับ เขาขยายเขตมาแล้วนะเห็นปักอยู่เนี่ยด้านนี้ก็มีนะครับคือเสาเสาที่รับกัน
อ่า
เวลาท่านผู้ชมขอสายขอติดมิเตอร์เขาก็จะเดินสายมาตามเสาที่เขาปักขยายเขตไว้เนี่ยผ่านเข้าหน้าที่เราได้สบายเลย
อ่าฝังเสาอีกสักสองต้นเนาะถึงที่เลย
คือหลวงเขาปักไว้ขนาดนี้เราจะเสริมอีกหน่อยก็ได้
อ่า ได้
<laughs> สายมันจะได้ไม่ตกท้องช้าง
<laughs> อ่า
นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมกำลังพาท่านผู้ชมเข้ามาชมพื้นที่นะ พื้นที่ผมก็เรียนท่านผู้ชมแล้วว่ากว้างหกสิบนะกว้างหกสิบลึกเข้าไปสองร้อยท่านผู้ชม
โอเคประมาณนี้เนาะ
อ่า เนี่ยขอบเขตมันจะอยู่เนี่ย
ประมาณนี้เนี่ย
หลักเขตมันจะอยู่
มันป่ามันบังอยู่นะฮะ
เอ่อริมริมนี่เลยริมริมเกือบเกือบไปอยู่ในร่องเลยนะครับเกือบไปอยู่ในร่องน้ำอ่ะร่องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะเป็นร่องน้ำที่สาธารณะนะแต่ว่าหลักเขตเราอยู่นู่น
<laughs> อ่า
แต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเวลาท่านผู้ใดมาจับจองนะครับเดี๋ยวเราก็รังวัดใหม่ปักให้มันเด่นทาสีให้มันชัดเจนนะครับจะได้รู้อาณาเขตแน่นอนนะครับ
ใช่
สำหรับพื้นที่เป็นเป็นเป็นที่ดินนะ ของเดิมก็ทำนาใช่ไหมที่อึง
ใช่ใช่
ของเดิมทำนานะเราจะเห็นร่องรอยตอซังอย่าย่ำลงไปเลย เพราะมันติดรองเท้าแน่ๆเลยเดี๋ยวเดินบนคัน
อ่าได้ได้
ครับ
เนี่ยดูบ้านนะเด่นเลยนะ
อ่า อยู่ในชุมชนนะผู้ชมด้านขวามือผมก็เป็นบ้านผู้คน
อ่า
ซ้ายมือก็เป็นบ้านผู้คนนะครับเนี่ยเขาทำไร่ชะอม
ครับ
สวนบ้านหลังนี้เขาทำเป็นสวนข้างในเห็นไหมฮะสวนแล้วเขาปลูกมะพร้าวไว้เป็นแนวเลยเห็นไหมครับที่ดินแปลงนี้ก็ทำได้นะเพราะว่าหน้ากว้างมันหกสิบลึกไปสองร้อยทำสวนได้เยอะท่านผู้ชม
เยอะๆเลยสบายสบาย
หรือท่านผู้ชมจะจะทำยังไงล่ะจะทำเป็นจะจะขุดสระน้ำไว้ใช้เองด้วยไหม
ได
ห้รือจะขุดไว้ให้มันสวยงามนะครับแล้วก็ทำโคกทำปลูกบ้านอยู่มีสระน้ำแล้วก็มีร่องสวนนะครับเป็นมันเป็น
อ่าได้เนาะ
มันเป็นชีวิตในในครอบครัวที่เราสร้างความสวยงามด้วยตัวเองไง คือมีบ้านสวยๆมีสระน้ำไว้นั่งดูไว้เลี้ยงปลา แล้วก็เอาน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปีต่อๆไปมันแล้งแบบปีนี้อีกเนี่ยถ้าเราไม่มีแหล่งน้ำไว้ใช้เองเนี่ยเราก็ต้องรอฝนตกอย่างเดียวนะครับแล้วถ้าเกิดฝนไม่ตกล่ะท่านผู้ชมลองคิดดูดินะครับเราจะไปใช้น้ำประปาคอยรด น้ำต้นไม้หรือคอยใส่บ่อใส่อะไรเนี่ยมันไม่ได้มันเปลือง
อืมมันเปลืองสิ้นเปลืองไปด้วยเหตุ
ครับ เพราะนั้นเราขุดสระไว้ก่อนเวลามีน้ำมาในคลอง ในลำรางสาธารณะแล้วก็สูบเข้าไว้นะครับไว้เพื่อ เก็บไปใช้ยามหน้าแล้ง ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลว่าถ้าขุดสระแล้วมันจะไม่มีน้ำหรือน้ำจะแห้งไปอะไรไปดินแถวนี้มันเก็บน้ำได้นะท่านผู้ชม เนี่ยมันเป็นลักษณะดินละเอียดดินร่วนละเอียดเลยเห็นไหมฮะ
เกือบจะดำเลยเนาะ
เกือบดำเลยนะครับ แล้วก็มันเป็นดินที่เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าแค่ฝนตกลงมาบางๆสองเที่ยวนะหญ้าขึ้นเขียวแล้วนะครับ
อ่า
ก็บ่งบอกถึงว่ามันเป็นดินดีละนะครับ ก็ เหมือนเดิมแหละเพราะว่ารีวิววันนี้ เป็นที่ดินเปล่าทั้งนั้นเลยไม่มีต้นอะไรอยู่ในพื้นที่เลย
เดี๋ยวไปถึงฟ้าร้องเลยนะ
นะครับ ครับ ฟ้าก็ร้องหึมหึมอยู่เนี่ย แหมแล้วเราใช้กล้องใช้สัญญาณ มือถือด้วย แล้วมาเดินในที่โล่งๆก็กลัวเหมือนกันแหละครับ
โอ้ดูลมลมแรงเลย
เออลมแรงเลยนะ ริมริมคันที่ของเราเนี่ยนะครับเขาปลูกกล้วยไว้นะปลูกกล้วยไว้ก็เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดูเถอะ กล้วยมันก็งามดีนะต้นอวบดีเนี่ยมีเครือมีหัวปลีแล้วนะครับ ที่แปลงนี้เขาทำเป็น เขาแบ่งไว้เป็นสองกระทงนะท่านผู้ชม
อ่านี่จะต่ำกว่าหน่อยเนาะ
ต่ำกว่าหน่อยเหตุที่ต่ำเพราะ เพราะว่าเขาดันเอาหน้าดินมาทำหลังคันนี่ไง
อ่า
ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าหลังคันนี่มันกว้างนะเพราะว่าเขาดันเอาเอาหน้าดินเนี่ยมาทำหลังคัน คือเขาเขาไม่ไม่ซื้อดินข้างนอกมาไง
อ่าใช่
เขาทำหลังคันไว้แล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นว่านั่นแหะความต่างของ ของที่ดินนะครับระระระดับที่เขาไม่ได้ไม่ได้ดันดินมาทำคันเนี่ยมันจะสูงกว่า
อ่า
นะครับแล้วก็กระทงนี้จะต่ำกว่าหน่อย แต่ถึงแม้จะต่ำกว่าท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า เอ่อ เอาหน้าดินออกมาทำถนนแล้ว ดินชั้นล่างก็ยังดีอยู่นะท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามีวัชพืชขึ้นได้นะ
ครับ เป็นดินที่ดีนะผมว่าเนาะ
ครับเป็นดินที่ดี เพราะนั้น ถ้าท่านผู้ชมมาจับจองที่ดินผืนนี้นะ ท่านผู้ชมก็มาขุดสระเขาก็ได้นะครับมาขุดสระตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้หลังคันมันใหญ่แล้วไง
ในหลักปกครองเขตนะ
หลักประคองเขตเห็นไหมฮะอยู่ในร่องเลย <laughs> อยู่ในร่องน้ำเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็จะยาวไปสุดๆปลายที่เลยนะครับ
อ่า
เนี่ยมาขุดสระมาทำที่ปลูกบ้านปลูกที่อยู่อาศัยแล้วทำสวนท่านผู้ชม เนี่ยทำสวนกระท้อนทั้งหน่อยเมืองลพบุรีเมืองกระท้อนนะท่านผู้ชมนี่ดูต้นกระท้อนต้นนี้เมื่อกี้เห็นลูกมันอยู่ตรงนู้นริมนู้น
อ่า
เลยลูกกันมาแล้วเก็บไม่ถึงท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้ให้ผู้ชมชม
ตลอดสองข้างทางตอนนี้ขายกระท้อนกันริมถนนเลยนะ
ใช่ใช่ถนนตั้งแต่แยกโพเก้าต้นไป ไกลเลยไปจนถึงอะไรนะ เป็นแผงกระท้อนเท่านั้นท่านผู้ชม
อ่าเราเรียกเราเรียกชื่อไม่ถูกลืมชื่อแล้ว
แผงกระท้อนเขาเรียกเอกเป็นกระท้อนปุยฝ้ายนะ
อ่า
เพราะว่าลพบุรีนี่เขามีชื่อเรื่องเรื่องกระท้อนหวานไง เป็นเมืองกระท้อนเลยทุกปีเขาจะมีงานเกี่ยวกับ
งานกระท้อน
งานกระท้อนของจังหวัดลพบุรีนะครับก็
ขึ้นชื่ออำเภอเลยละ
อ่าก็เป็นผลไม้ที่ขึ้นหน้าขึ้นตา
อ่า
ไม่ใช่สิวนะ
<laughs> ผมจะเล่นอยู่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวลุงมาหาจะตีเอา
อ่าเป็นกระท้อนนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมก็ก็ลักษณะที่ดินจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมลองชมดูนะครับ ที่ข้างเคียงเห็นไหมฮะเขาปลูก มะพร้าวเป็นแถวเลยข้างในเขามีสวนกล้วยมี ผลไม้อะไรรู้ผมก็ไม่ได้เดินไปดูเขาหรอกไม่กล้าเดินนะครับมะขามเทศเขาก็มีนะครับมะขามเทศพันธุ์ดีของเขานะ
อ่า
แต่ว่าแปลงที่ผมพาท่านผู้ชมชมเนี่ยยังเป็นที่ว่างเปล่านะ แล้วอยู่ในเมืองเจริญอยู่ในที่เจริญอยู่อำเภอเมืองเลยท่านผู้ชม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีห่างจากตัวเมืองลพบุรีแค่สิบเอ็ดกิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นที่ดินเนี่ยเรียกได้ว่า ใกล้กับถนน เขาเรียกถนนอะไรบายพาสอะเลี่ยงเมือง
อ่าถนนเลี่ยงเมือง
แหมผมก็ติดภาษาอังกฤษพักนี้ <laughs> เราเลี่ยงเมืองแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นเป็นสายคู่ขนานนะเป็นถนน คันคลองชลประทานแต่ก็เลียบกับถนนสามหนึ่งเก้าหกนั่นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความ อุดมสมบูรณ์ความเจริญนะครับ ก็เหมือนกับตัวเมืองนั่นแหละท่านผู้ชมเพราะมันห่างตัวเมืองแค่สิบ สิบเอ็ดกิโลเท่านั้นเอง เวลาท่านผู้ชมมาจับจองที่เนี่ยนะครับ มาจับจองที่ดินแปลงเนี้ย ท่านผู้ชมก็ เหมือนกับเป็นคนลพบุรีท่านผู้ชมก็วิ่งเข้าไปซื้อข้าวซื้อของใช้อะไรเนี่ยในตัวเมืองลพบุรีเนี่ยสิบ สิบเอ็ดกิโลมีทั้งโรบินสันมีบิ๊กซีสองสาขาโลตัสก็มีท่านผู้ชม เอ่ออะไรอีกอะ
เซเว่นนะ
โอ้เซเว่นนี่เยอะ <laughs> เซเว่นนี่เกลื่อนเลยนะครับ
เนี่ยนะลุงมาหาเราสามารถขุดสระด้านท้ายเนี่ยเนาะ
ได้เนี่ย
เอาไปถมไว้ด้านหน้าตรงทางลงมากินเนี่ยเนาะ
อ่า ใช่
ปลูกที่พักอาศัยสบายๆเลยอะ
เนี่ยขุดเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมนะครับชมจากท้ายที่ขึ้นไปริมถนน นะครับลึกสองร้อยเมตรแต่ก็ยังเห็นรถลามันวิ่งอยู่นะ
อ่า
จะชวนท่านผู้ชมทำอะไรอีกดีล่ะ คือมันเหมาะที่จะปลูกที่อยู่อาศัยนะเป็นอันดับแรกเลย
อ่า
แล้วลองลงไปก็คือพอมีที่อยู่อาศัยแล้วท่านผู้ชมก็ทำสวนนะครับ
ครับสวนเกษตรผสมผสาน
อ่าเนี่ยอย่างอย่างที่แปลงข้างๆเห็นไหมท่านผู้ชม ตรงนู้นเขาทำไร่ชะอมแล้วเขากันไว้ล็อกหนึ่งเขาจะปลูกข้าวโพดท่านผู้ชม
ครับ
เพราะว่ามันมีข้าวโพดอยู่ตรงตรงด้านด้านด้าน
อ่า
ด้านหน้าแล้วแล้วด้านหลังเขาขุดเป็นสระท่านผู้ชมเห็นไหม
แล้วก็มีมะม่วง
อ่ามีมะม่วงล้อมเลยนะครับอันนั้นเขาปักไม้ไว้ปักไม้ไว้เพื่อกันดินมันทลายลงไปในสระ
อ่า
แสดงว่าเขาขุดแล้วมันตั้งมากไปไง
ครับ
ขุดสระมันต้องเอียงเอียงหน่อยท่านผู้ชม
สี่สิบห้าหรือประมาณนั้นเนาะ
อ่าดินมันจะได้ไม่สไลด์ลงไปไง นะครับแล้วเขาก็มีสระน้ำนะฮะมีน้ำเยอะเลย เนี่ยคือมันรับประกันได้ว่า จะแล้งยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราขุดสระไว้ในที่ดินของเราเนี่ย โดยเฉพาะบริเวณที่ดิน ของอำเภอเมืองลพบุรีเนี่ยท่านผู้ชมสามารถจะ มีน้ำไว้ใช้เลยนะครับเพราะว่ามันสามารถเก็บกักน้ำได้ไงดินบริเวณนี้นะครับ นี่ก็เป็นหลักประคองเขตอีกอันหนึ่ง ผู้ชมหลักประคองเขตเห็นไหม จากริมริมถนนริมทางเข้ามานะจนมาจนถึงนี่นะครับแล้วก็
มันจะไม่เห็นมันจะบังป่ากล้วยจะบังลุงหา
อ่าไม่เป็นไร
ที่เราสำรวจเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเราดูแนวกลางมัน เนี่ยแล้วก็หลักสุดท้ายจะอยู่ในดงนี้เลย ในดงนี้เลยท่านผู้ชม ผมไม่ไม่บุกเข้าไปให้ดูนะ เพราะว่ามัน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 รกๆเนี่ย
หนามคำเทศเยอะด้วย
เออไม่ได้กลัวงูแล้วกลัวมันมีหลังต่ออยู่ไง <laughs> เหยียบเข้าไปเราเป็นเรื่องเลย นี่นี่เดี๋ยวดูหลักนี้ดีกว่า นี่นี่หลักนี้นะฮะจากในดงกล้วยก็จะตรงไปนะครับตรงไป ตรงไปด้านนู้นนะครับด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกของที่นะท่านผู้ชม
ครับ
ติดกับติดกับแปลงข้างเคียงซึ่งเขาทำนาอยู่เหมือนกันนะครับแต่เราเราจะไม่พูดถึงละเพราะว่าไอ้ไอ้ที่ข้างเคียงตอนนี้เหมือนของเราแหละคือยังทำอะไรไม่ได้น้ำมันยังไม่มีนะครับตอนนี้ฝนเพิ่งตกมาสองครั้งเองนะครับ เอาละเดี๋ยวถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดู ที่ให้มัน จากท้ายที่ขึ้นไปริมถนนท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นเป็นที่โล่งเลยนะ
มันอาจจะครึ้มๆหน่อยเนาะลุงหาเนาะ
อ่าขึ้นขึ้นอ่าเนี่ยท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมลองชมนะ เนี่ยคือด้านท้ายที่เป็นด้านทิศตะวันออกของที่ดินนะครับ ความกว้างก็ประมาณหกสิบเมตรแล้วยาวไปถึงถนนนู่นน่ะประมาณประมาณสองร้อยเมตรท่านผู้ชมเห็นไหมรถที่วิ่งอยู่นั่นคือถนนสามหนึ่งเก้าหกนะ
อ่า
แต่ของเราเนี่ย ข้ามคลองชลประทานมานิดเดียว ตามความกว้างของคลองแล้วเราก็อยู่บนถนนเลียบคลองชลประทานซึ่งเป็นถนนคอนกรีตรถสวนกันได้นะครับเนื้อที่ดินจะเป็นลักษณะนี้เลย เป็นที่โล่งเตียนเลยเห็นไหมฮะ
เหมาะเลยละทำการเกษตรปลูกที่พักอาศัย
เหมาะ ครับ แล้วท่านผู้ชม
ทำสวนผสมผสาน
ท่านผู้ชม เห็นรถเห็นเสาไฟเห็นบ้านเรือนไหม
เยอะแยะเยอะแยะเลยนะ
เต็มไปหมดเลยนะอ่าเพราะนั้นถึงได้แนะนำท่านผู้ชมไงว่ามาจับจองแล้วปลูกที่อยู่อาศัยอยู่แบบถาวรเลยข้างหลังเราทำสวนทำไร่นะ
อ่า
อยู่อย่างสงบเลยนะครับ
เพราะบางทีเราอยู่ในเมืองมันแออัดแล้วก็จะสมมติจะปลูกมะม่วงสักต้นเนี่ยโอ้โหหาที่ยากลำบาก
ครับ เออ
ในเมืองนะ
มาอยู่แถวนี้ท่านปลูกได้สารพัดเลยนะครับ
อ่า
ดินดีนะครับท่านผู้ชม เป็นดินที่เขาทำนาน่ะ
อืม
เอาละสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเจ็ดไร่ยี่สิบตารางวาท่านผู้ชมก็คงจะนำเสนอท่านผู้ชมได้ประมาณนี้แหละ
อ่ะบอกเนื้ออ่าบอกสถานที่ตั้งหน่อยดิ
สถานที่ตั้งก็คืออยู่ที่ตำบลตะลุง
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ครับ
นะครับที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองลพบุรีประมาณสิบเอ็ดกิโล
ครับ
นะครับ ห่างจากแยกโพเก้าต้นซึ่งจะไปสิงห์บุรีไปอ่างทองไปอยุธยาเนี่ยประมาณห้ากิโลครับแล้วห่างจากอยุธยาเนี่ยนะครับหมายถึงวิ่งผ่านบ้านแพรกไปอะไรไปนะ
ห้ากิโลเอง อ่า
ถึงตัวเมืองอยุธยาเนี่ยห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล
สิงห์บุรีนี่ก็ประมาณสักสามสิบ
สามสิบอ่ะ
อ่าสามสิบกิโลประมาณนั้นเหตุที่บอกหลายจังหวัดเพราะว่าถนนสายสามหนึ่งเก้าหกมันไปได้ทั่วท่านผู้ชมอ่า
ย่อนย่อนหน่อย ได้ทั่วเลย
คือย้ำอีกครั้งว่าอยู่ในอยู่ในตัวเมืองเลยนะเอออยู่ใกล้ตัวเมืองเลยคือเป็นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเนื้อที่เจ็ดไร่ยี่สิบตารางวานะครับด้านปลายที่ที่ผมยืนอยู่นี่คือด้านทิศตะวันออกท่านผู้ชม
อ่า
นะครับ จัดว่าเป็นที่ที่ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับท่านผู้ชมสามารถมาปลูกบ้านอยู่หนึ่งครอบครัวทำไร่ทำสวนอยู่ไปใช้ชีวิตพอเพียงได้
ครับโฉนดครุฑแดงราคาตามหน้าเพจ
จนตลอดเลยอ่า ราคาตามหน้าเพจโฉนดพร้อมโอน
เนาะ อ่า
ท่านจับจองเราต้องรังวัดสอบเขตให้เด่นชัดแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็รับประกันความถูกต้องทุกประการหากสนใจนะครับติดต่อทีมงานบอยเศรษฐีนคราชขอเข้าชมเพราะว่าไปมาสะดวกท่านผู้ชมใช้เวลาไม่ไม่มาก
ครับ อ่า อ่า
ห่างจากกรุงเทพแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
ครับผม
นะครับขับรถมาชั่วโมงครึ่งก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ ก็ขอฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะจากลาท่านผู้ชมก็ขออวยพรนะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาก้าวหน้าในหน้าที่การงานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับมหาแดงเศรษฐีนคราชและทิศอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ